อ่ามาดูอีกหนึ่งคันนะครับผม Swift พันสองนะครับอีโคคาร์คันนี้นะครับผมแต่งซิ่งเต็มระบบนะฮะ ฝาคาร์บอน ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อสีแปดนะครับผม ขอบสิบห้านะครับผมยอดนิยมนะ นี่สวยๆครับ แต่งออกมาได้ลงตัวนะครับมีแก๊ปคาร์บอนด้วยนะฮะ แนวเก๋งซิ่งก็มานะครับท่อ header T O D header นะครับผม วันนี้มาเพิ่มเติมนะครับเป็น One for All แล้วก็เกจวัด CAG นะครับผม ดูภายในก่อนครับ เต็มระบบครับ Swift คันนี้นะครับผม เต็มนะครับของซิ่งนะครับผมมีรีโมทตัวนี้ให้ auto dimmer นะครับผมสำหรับ CAG นะครับผม นี่ ขอพงขอพับมาเต็มครับผมแต่ว่าวันนี้มาอัพนี้ครับเจ้า One for All นะครับเกจ ตัวที่เทพที่สุดนะตอนนี้นะครับผมทั้งสวยงาม smooth นะครับผมวัดค่าจริงได้มากกว่า สี่สิบ ค่าครับผมของรถเช็คโค้ดได้ลบโค้ดได้นะครับผม drop แสงเองอัตโนมัตินะครับผมแค่เสียบปลั๊กปลั๊กเดียวไม่ต้องตัดต่อสายไฟให้ช้ำรถเลยนะครับผมติดตั้งง่ายครับผม อ่าจอ display ตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้หลายสีนะครับผมเลือกได้เลยตัวหนังสือจะเอาสีอะไรตัวเลขพวกนี้นะครับผมสามารถเล่นสีได้หมดเลยครับปรับจากรีโมทได้เลยนะครับผมสำหรับ OFA หรือ One for All ครับ CAG ตัวนี้นะครับผม พ่วงอยู่กับพวกตัวหน้า หกสิบ มิลตัวนี้นะครับผมเข็ม smooth สวยงามเหมือนเดิมครับ นะฮะ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับชุดเกจ CAG นะครับผมของเทพๆก็มีนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Swift คันนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ